คุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับ CPU Mining Project ของเราในคลิปนี้ยังคงอยู่กันที่ unmineable.com นะครับ ก็เว็บนี้จะพาคุณผู้ชมไปทดสอบการขุดเหรียญ ATOM เหรียญที่แอดสนใจนะครับ เพราะว่า มันก็เป็น เหรียญที่ เหมือนกับว่าหลายคนก็สนใจอยู่นะ ชื่อมันโหเหมือนมีพลังเหมือนเรื่องของพลังงาน ATOM อะไรพวกนี้ นะชื่อเขาก็คือ Cosmos ATOM อยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ย หาไม่เจอก็ พิมพ์เลย หาไม่เจอก็พิมพ์ในนี้เลยนะครับ ATOM ขึ้นเลยนี่ไง Cosmos ATOM ก็คลิกเข้าไปนี่นะครับ มีทั้งหมด 4 อัลกอริทึมเราก็จะเลือกอัลกอริทึม Random X นะครับทีนี้เดี๋ยวก่อนที่เราจะมาลองทดสอบการขุดด้วย Random X จะพาไปดูนี่ก่อนครับ ราคาของเหรียญ ATOM นี่ครับ นี่ฮะ ราคาก็อยู่ที่โอเคนะน่าสนใจนะราคากำลังดีกำลังสวยนะไม่สูงไปแล้วก็ไม่น้อยไปและแถมนี่ครับ ช่วงนี้เป็นขาขึ้นด้วย ขาขึ้นขาขึ้นนี่ฮะ ขึ้นไป 10% นะ 10.9 นะ แล้วเราไปดูสถิติของเราเลยที่นี่ นี่คือสถิติของ Cosmos ATOM นะครับอันนี้คือวันนี้วันเดียวนะครับวันนี้วันเดียวตั้งแต่ ช่วง อะไรเนี่ย ในรอบ 24 ชั่วโมง ตี 3นะครับนี่ครับ3นาฬิกานะครับเห็นไหมครับตัวเลขที่มุมขวาบนนะฮะ 3.19 PM นะครับเห็นไหมครับ 3.19 PM เอ้ยใช่ตี 3ป่ะเนี่ย 3.19 PM บ่าย 3 โมงที่แล้วนะฮะ24 ชั่วโมงนับจากณตรงนี้นะถอยหลังไป24 ชั่วโมงนะครับจากที่มันลงมาแล้วก็ค่อยๆขึ้นมาเรื่อยขึ้นเรื่อยขึ้นเรื่อยขึ้นเรื่อยเห็นไหมครับ นะฮะจากจุดต่ำสุดนะอยู่ที่213 บาท นะ213 บาทแล้วก็ ไล่ไปเรื่อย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 วันที่6นะนี่คือวันที่20 เดือน 6นะครับนี่ไล่ไปเรื่อยเรื่อยขึ้นไปจุดสูงสุดอยู่ที่240 บาทนะฮะ240 บาทแล้วก็ลงมาอยู่ที่232 บาท นะ232 บาทเนี่ยถ้าเทียบกับเมื่อ24 ชั่วโมงที่แล้วถือว่าขึ้นนะครับเนี่ยถือว่าขึ้น นะฮะจาก213 บาทไปถึง232 บาทนะฮะถ้าใครมีเก็บไว้ในช่วงนี้หรือใคร สายลงทุนนะครับซื้อไว้ ซื้อเหรียญไว้ในช่วงนี้นะครับแล้วพอตอนนี้เอามาขายเนี่ยก็จะได้กำไรแล้วเหรียญละประมาณเท่าไหร่อ่ะ10 กว่าบาทนะฮะเหรียญละ10 กว่าบาทนะครับ ก็อันนี้อย่างของแอดเนี่ยไม่ใช่สายลงทุนนะเป็นสายฟรีครับสายฟรีก็เอามาชวนดูนะฮะชวนคุณผู้ชมดูถ้าดูในรอบ7 วันเป็นยังไง7 วันจะเป็นอย่างนี้นะครับนี่ รอบ7 วันยอดสูงสุดของเขาจะอยู่ที่ วันที่16นะฮะวันที่16เดือน6วันที่16เดือน6เนี่ยขึ้นสูงสุดที่ราคา258 บาท นะครับ ถ้าย้อนไป1 เดือน เห็นไหมครับ1 เดือนก็คือ นี่เลย วันที่23เดือน5ย้อนไป30 วันนะครับย้อน30 วันจากณวันนี้ถอยหลังไป30 วัน23เดือน5นะราคาเขาอยู่ที่417 บาท นะฮะ417 บาทแล้วก็ เนี่ยในรอบ1 เดือนก็ลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆยังขึ้นไม่ถึงนี่เลยแต่มันเริ่มขาขึ้นแล้วล่ะนะครับจากจุดตรงนี้นะครับนี่เนี่ยจากจุดตรงนี้เนี่ยเริ่มขาขึ้นแล้วนะครับเนี่ย206 บาทแล้วขึ้นมาเป็น230 กว่าบาท240 บาทเริ่มขาขึ้นแล้วเนี่ยอันนี้คือในรอบ1 เดือนที่ผ่านมาลองเราเช็คดูในรอบ1 ปีเป็นไงนี่ครับนี่คือในรอบ1 ปีของเขานะครับ นะฮะยอดสูงสุดมา วันที่19เดือน3นะครับ19เดือน3 17 17 19เดือน3นะ19เดือน3นั้นสูงสุดอยู่ที่เหรียญละ 1,484 บาทนะฮะ ไม่ธรรมดานะครับเนี่ย แล้วก็ช่วงนี้ช่วงนี้ช่วงลงช่วงนี้ช่วงลงมันไปขึ้นสูงสุดเอาช่วงไหนอ่ะ ช่วงเดือน3ใช่ไหมฮะ ช่วงเดือน3เฮ้ยเดือน9สิไม่ใช่เดือน3นี่เดือน9เดือน9ของปีที่แล้วนะครับนี่เดือน9ของปีที่แล้ววันที่18เดือน9นี่ ยอดสูงสุดเนี่ย18เดือน9ห่างเมาส์มันบังนะครับ18เดือน9เดือน9แล้วตอนนี้ของเราเนี่ยก็เกือบจะเดือน9แล้วเดือน6แล้วเพราะฉะนั้นถ้ามันเป็นไปตามสถิติแบบนี้นะครับเป็นรอบแบบนี้ เป็นวัฏจักรนะครับถ้าเป็นวัฏจักรแบบนี้เนี่ยอีก3เดือน นะครับอีก3เดือนมันจะขึ้นไปถึงจุดสุดยอดนะโดยประมาณนะครับประมาณการเพราะฉะนั้นตอนนี้เป็นช่วงที่เตรียมขุดได้อ่ะว่าแล้วเราไปขุดกันเลยดีกว่า นะขุดเลยดีกว่านะครับนี่เราจะขุดอะไรทำยังไงเราก็คลิกซ้ายที่ xmrig นี่นะครับ แล้วก็ไปคลิกซ้ายที่ GitHub นี่เลยนี่นะครับภาคปฏิบัติครับอย่างรวดเร็วทางลัดนะครับ พอเปิดหน้า GitHub มาก็เลื่อนไปโหลดโปรแกรมขุดกันเลย xmrig 6.17.0 Win 64 นะครับ .zip นี่นะครับคลิกซ้ายหนึ่งที ปั๊บโหลดแล้วครับโหลดแล้วครับแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่ง พอโหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วคลิกซ้ายที่หนังสือสามเล่ม อีกหนึ่งที มาไหม อ้าว fail ตรงนี้เขาบอกว่า fail ดาวน์โหลด fail เอาโหลดใหม่เมื่อกี้มันโหลดไม่เสร็จนะครับมันโหลด fail อยู่เราก็ลืมดูไปอ่ะเรียบร้อยแล้วแล้วก็เราก็ double click มาเปิดที่หน้า WinRAR เพื่อคลาย zip นะครับ เราก็คลิกที่ extract to นี่เลยตรงนี้นะครับแล้วก็มาคลิกที่ desktop มาคลิกที่โอเค เรียบร้อยปิดหน้า WinRAR ปิดหน้า GitHub ปิดหน้า UnMineable Support ส่วนหน้านี้เดี๋ยวเราย่อไว้นะครับเราย่อไว้ นี่ฮะดาวน์โหลดมาแล้วก็เป็นแบบนี้นะครับ แตก zip แล้วอยู่ในโฟลเดอร์แบบนี้ที่ Desktop double click เข้าโฟลเดอร์ไปเลยนะครับ ก็จะเห็นว่า โปรแกรม xmrig อยู่ข้างล่างเลยแล้วก็จะเป็นไฟล์ bat กับไฟล์ config อยู่ในนี้เป็นแถวมาเลย ให้คุณผู้ชมเลือกที่ start นะครับคลิกขวาที่ start คลิกซ้ายที่ edit มาไหม อะไรเอ่ย คลิกขวาที่ start นะครับคลิกซ้ายที่ edit อ่ะ เมื่อขึ้นอย่างนี้เราก็สั่งรันเลยนะสั่งรันเลยนะครับ Windows 10 มันขึ้นอย่างนี้เราสั่งรันมันก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับหน้าExplorer ไม่ใช้ปิดทิ้งนะครับ เมื่อขึ้นหน้า Start Bat มาอย่างนี้แล้วที่ Notepad นะครับแอดจะใช้ทางลัดนะครับแอดจะเอา ชุดคำสั่งที่แอดใช้อยู่เป็นประจำเนี่ยนะครับใช้ขุดอยู่เนี่ย เอา Copy ไปให้คุณผู้ชมกับเพื่อนๆเอาไปใช้เลย ยกทั้งดุ้นไปเลยแล้วก็ไปเปลี่ยนแปลงนิดหน่อย แอดก็จะ Copy คำสั่งของแอดที่ใช้ขุดนะครับ Copy เลยแล้วก็เอาไปวางไว้ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับคุณผู้ชมกับเพื่อนๆก็ตีปื้นตรงนี้นะครับแล้วก็ Copy แล้วก็ไปวางไว้ใน Start Bat ของคุณผู้ชมนะครับ โดยตีปื้นทับไอ้3บรรทัดนี้นะครับแล้วก็คลิกขวาในแถบสี คลิกซ้ายที่เพจปั๊บนี่ฮะเท่ากับคุณผู้ชมหรือเพื่อนๆได้ Copy ชุดคำสั่งที่แอดวางไว้ในคำอธิบายใต้คลิปเอามาไว้ ในไฟล์ Start Bat ของคุณผู้ชมเรียบร้อยแล้ว ยังขุดไม่ได้นะครับยังขุดไม่ได้นะครับ คุณผู้ชมเพื่อนกับเพื่อนๆต้องแก้ไข4จุดด้วยกันคือจุดที่1คุณผู้ชมกับเพื่อนๆต้องไป Copy กระเป๋า Cosmos ATOM ของคุณผู้ชมหรือเพื่อนๆจาก Binance จาก Bitkub Satang Pro อะไรที่คุณผู้ชมมีใช้อยู่นะครับ เว็บ Exchange นะครับหรือ Wallet ของคุณผู้ชมนะครับเอามาใส่ แล้วก็ Wallet ของคุณผู้ชมเนี่ยมันจะมี memo ด้วยใช่ไหมครับก็เอาตัวเลข memo ของคุณผู้ชมมาใส่เป็นจุดที่2นะจุดที่2เอา memo มาใส่ด้วยนะครับจุดที่3ก็ไปเปลี่ยนชื่อเครื่องขุด ให้เป็นชื่อของคุณผู้ชมเองนะครับ เป็น miner mining 01 02 test 1 อะไรก็แล้วแต่นะครับ จุดที่ 4 สุดท้ายก็คือ ตัวเลขจำนวนเทรดที่ใช้ในการขุด คุณผู้ชมจะใช้กี่เทรดก็ใส่ไปนะครับ ตามใจชอบนะครับ แต่อย่าไปใส่ แนะนำว่าไม่ควรใส่เต็ม speed นะครับ ไม่ควรใส่หมดเลย เพราะว่าเช่นเครื่อง 16 เทรดอย่างเงี้ยของแอดเนี่ย16 เทรดเนี่ย ถ้าแอดใส่หมด 16 เทรดเนี่ยเครื่องมันจะงึกงักงึกงักเวลามาทำงานอย่างอื่นมันจะสะดุด ก็จะใส่แค่ประมาณ 10 เทรดเพื่อให้เครื่องทำงาน 75% ไม่เกิน 80% ที่เหลือนะเอาไว้ทำงานอย่างอื่นนะครับ ดูหนังฟังเพลงท่องเว็บอะไรค้นหาอะไรก็ว่าไปอ่ะพอคุณผู้ชมเพื่อนๆใส่แก้ไข 4 จุดนี้แล้วเรียบร้อยนะครับ แก้ไข 4 จุดนี้แล้ว คุณผู้ชมกับเพื่อนก็มาที่ไฟล์นะครับ คลิกซ้ายที่ไฟล์ คลิกซ้ายโอ Save As แล้วก็ที่ช่อง Save As Type นะครับ เลือก On File ที่ช่อง File Name ช่องนี้นะครับ ก็ตั้งชื่อตามใจชอบเลยครับ อะไรดีล่ะ mining 001 เนี่ยสมมุตินะครับ ตั้งชื่อเป็น mining 001 อย่าลืม ก่อนที่จะเซฟต้องใส่จุดด้วยนะครับ ใส่จุดแล้วก็ตามด้วย bat ค้างคาว bat bat ค้างคาวนะครับ เรียบร้อยแล้วกดเซฟปั๊บ เซฟเรียบร้อยแล้วปิดได้เลยนี่ครับ แล้วก็แอดขออนุญาตปิดหน้าต่างขุดนะครับ เพื่อที่จะมาทดลองตรงนี้กัน ปิดปั๊บทีนี้เวลาคุณผู้ชมกับเพื่อนๆจะเริ่มขุดทำไงก็ดับเบิลคลิกที่โฟลเดอร์ xmrig นะครับ หา mining 001 เมื่อสักกี้ให้เจอเจอแล้วนะครับ เพื่อความชัวร์ก่อนขุดคลิกขวาแล้ว test หน่อยสิ edit ใช่ไหม ใช่ไหม ATOM เหรียญ ATOM โอเค กระเป๋าคุณผู้ชมมาแก้ไขแล้วเป็นกระเป๋าคุณผู้ชมเองถูกต้องไหม ใส่แท็กเรียบร้อยไหม ชื่อเครื่องตั้งเรียบร้อยหรือยังนะฮะกี่เทรดสั่งขุดกี่เทรดเมื่อเช็คเรียบร้อยแล้วโอเคถูกต้องปิดนี้ทิ้งไปนะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกที่ mining 001 นี่เลย .bat ดับเบิลคลิกปั๊บเรียบร้อยแล้วกับคุณผู้ชมเพื่อนๆก็เริ่มขุดแล้วนะครับ หน้าต่าง Explorer ไม่ใช้ปิดทิ้งเนี่ยเริ่มขุดแล้วนะครับคุณผู้ชมเริ่มขุดแล้ว ทีนี้พอเริ่มขุดแล้วเนี่ยเราจะดูได้ยังไงว่าเราขุดได้เท่าไหร่แล้ว ต้องรอ 15 นาทีนะครับ 15 นาทีคุณผู้ชมกับเพื่อนๆก็มาคลิกที่ UnMineable นะครับคลิกที่ UnMineable นี่ครับที่ UnMineable แล้วคุณผู้ชมกับเพื่อนๆก็มา นี่มาใส่ตรงนี้นะครับ เนี่ยเอา address มาใส่ตรงนี้ อันนี้เดี๋ยวก่อนจะใส่ address ถ้าคุณผู้ชมเพื่อนๆจำได้ว่าเครื่องของคุณผู้ชมที่ขุดน่ะ ความเร็วเท่าไหร่ก็เอามาใส่เพื่อจะดูประมาณการได้นะครับ อย่างของแอดเนี่ย 6,300 จำได้เลย 6,300 hash นะครับ ความเร็วโดยเฉลี่ย 6,300 hash ของเพื่อนๆเท่าไหร่ก็ใส่ไปนะครับ แล้วมันก็จะขึ้นบอกตรงนี้ว่า ความเร็วของเพื่อนๆเนี่ยเท่านี้ จะขุดได้ประมาณ กี่เหรียญต่อวันนะครับ ของแอด 6,300 hash ก็จะได้ประมาณ 0.013998 ATOM ต่อวันนะครับ ต่อวันนะฮะ ประมาณนี้อ่ะทีนี้เราไปดูกันว่า ตอนนี้ของคุณผู้ชมเพื่อนๆขุดได้เท่าไหร่แล้ว เอากระเป๋ามาใส่นี่ วิธีจะเอากระเป๋ามาจากไหน ก็เอามาจากในนี้แหละครับ ดับเบิลคลิกแล้วก็ไปที่ mining 001 คลิกขวาแล้วก็คลิกซ้ายที่ edit ก๊อปนี่เลยครับ กระเป๋านี่เลยฮะ ตั้งแต่ Cosmos นี่เลยเรื่อยไปเลย หมดกระเป๋าแล้วยังไม่พอนะครับ ต้องไปก๊อปเอา memo ไปด้วยนะครับ นี่ memo หรือ tag เนี่ยก๊อปติดไปด้วยนะครับ ก๊อป memo หรือ tag ติดไปด้วย โดยมีเครื่องหมาย colon คั่นอยู่ คลิกขวา copy ไปเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ กากบาททิ้ง กากบาททิ้งนะครับ นี่ ก็เอากระเป๋ากับ memo หรือ tag วางคลิกซ้ายในนี้นะครับนี่คลิกซ้ายในช่องนี้ enter your address นี่คลิกซ้าย แล้วตามด้วยคลิกขวา แล้วก็คลิกซ้ายที่ paste ปั๊บ พอเรียบร้อยแล้วค้นหาป้าบเข้าไป มาแล้วนะครับ นี่ครับ ที่ของแอดมันขึ้นเพราะว่าแอดขุดไว้ ประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วนะครับ ชั่วโมงหนึ่งแล้ว ก่อนที่จะมาทำคลิป ขุดชั่วโมงหนึ่งแล้วมันก็เลยขึ้น ก่อนคุณผู้ชมกับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆขุดใหม่ต้องรอ 15 นาทีนะครับ มันถึงจะขึ้นตรงนี้ให้ ไม่งั้นมันจะเป็นศูนย์ อ่ะ พอขึ้นตรงนี้ดูอะไรบ้างเอ่ย ก็มาดูตรงนี้ครับ 1% mining ฟรีก็คือค่าธรรมเนียมในการถอน 1% นะครับ ยอด balance ของคุณผู้ชมมีแค่นี้แล้ว ถอนได้ยังยังนะครับ ขั้นต่ำในการถอน 0.2 ATOM นะครับ นี่นะครับ แล้วก็แอดจะเป็นคนขยันน้อย แอดก็เลยมาติ๊กตรงนี้ไว้เพื่อ ให้มันถอนอัตโนมัตินะ ถอนอัตโนมัติ วันละครั้งที่ประมาณ 01 UTC นะครับ 01 นาฬิกาของ UTC ก็ประมาณ 8 โมงเช้าของบ้านเรานะครับ นี่แล้วก็มาดู 4 แท็บข้างล่างนี้นะครับ แท็บ Worker นี่เขาจะให้ดูว่านี่เลยนี่เลย นี่คือเส้นกราฟพลังการขุดนะครับว่า พลังการขุดอยู่ที่เท่าไหร่ 6,000 6,500 เห็นไหมครับ ของแอดยังอยู่ที่ 6,500 แต่โดยเฉลี่ยแล้วอ่ะมันประมาณ 6,300 เท่านั้นแหละมันขึ้นขึ้นลงลงนะครับ ก็ดูว่าเครื่องขุด ของคุณผู้ชมเพื่อนๆเนี่ยชื่ออะไรเครื่องนี้ใช่ไหม แล้วก็พลังการขุดของเพื่อนๆเท่าไหร่ นะต่อไปช่อง Payment เรายังไม่มีการถอนการจ่ายอะไรเลย มันก็ยังว่างอยู่ Referral Code คุณผู้ชมกับเพื่อนๆจะมี Referral Code นะครับ เอาไว้แนะนำเพื่อนๆ เพื่อที่จะให้เพื่อนๆของคุณผู้ชมเนี่ยเสียค่าธรรมเนียมในการถอน 0.75% ก็คือเพื่อนๆคุณผู้ชมจะได้ เหรียญคืนมา 0.25% นั่นเอง แต่ว่า โค้ดแนะนำของแอดเนี่ยแอดใส่ไปในชุดคำสั่งคำอธิบายใต้คลิปเรียบร้อยแล้วเพราะนั้นเพื่อนๆกับคุณผู้ชมถ้า Copy คำสั่งในคำอธิบายใต้คลิปของแอดไปใช้นะครับ มันก็จะมีตัวนี้ติดไปด้วยนะเท่ากับว่าคุณผู้ชมกับเพื่อนๆเนี่ยจะเสียค่าธรรมเนียม 0.75% เท่านั้นในเวลาถอนนะครับ อ่ะต่อไป Stat นะครับ ก็จะเป็นการดูสถิติว่าตอนนี้มี balance เท่าไหร่ นะครับเห็นไหมมี balance เท่าไหร่24 ชั่วโมงได้เท่าไหร่7 วันได้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับเนี่ย ฮะเนี่ย มีการถอนไหมขั้นต่ำในการถอน 0.25 นี่ครับปกติแล้ว ค่าธรรมเนียมในการถอนต้อง 1% แต่ว่าคุณผู้ชมกับเพื่อนๆแอดได้ใส่ลิงก์แนะนำไปแล้วเพราะนั้นคุณผู้ชมกับเพื่อนๆจะเสียค่าธรรมเนียมการถอนแค่ 0.75 เท่ากับได้เหรียญเพิ่มเติมคืนกลับมา 0.25% นะครับอ่ะทีนี้ การที่จะใส่ตรงนี้นะครับต้องใส่ให้ถูกนะครับนี่ครับต้องมีเลขกระเป๋าแล้วก็มีเลขแท็กด้วยถ้าไม่มีเลขแท็กอะไรจะเกิดขึ้นไปดูแอดมีตัวอย่าง นี่ อันนี้ ที่แอดทดลองขุดครั้งแรกเมื่อ น่าจะสักเดือนที่แล้วมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับและแอดไม่ได้ใส่เลขแท็กไปมีแต่กระเป๋ามันก็ขุดได้ครับเนี่ยขุดไปได้ตั้งเยอะแล้วเนี่ย ใช่ไหมฮะแต่ตรงนี้ครับเขามีคำชี้แจงตรงนี้แปลเป็นไทยดีกว่า คลิกขวา ไทย Translator นี่แปลมาแล้วครับเขาบอกเลยว่า คุณกำลังขุดไปยังที่อยู่แลกเปลี่ยนหรือกระเป๋าเงิน บุคคลที่3โดยไม่มี ID การชำระเงิน บันทึกช่วยจำหรือแท็กนะไม่มีบันทึกช่วยจำหรือไม่มีแท็กเห็นไหมครับ เขาบอกว่าเขาเตือนมาเลยว่าหยุดการขุดทันทีเดี๋ยวนี้เลยนี่เห็นไหมฮะ เนื่องจากรางวัลจากการขุดเนี่ยคือเหรียญที่เราได้จากการขุดเนี่ย เห็นไหมฮะ เนื่องจากรางวัลที่ในการขุดเนี่ย ไม่สามารถที่จะโอนไปได้ แล้วก็ไม่สามารถจะกู้คืนได้เห็นไหมครับนี่ฮะ ไม่สามารถกู้คืนได้แล้วไม่สามารถโอนได้คือเท่ากับขุดลมครับขุดลมฟรีไปเลยเนี่ยแอดขุดลมไปเลยนี้ต้องทิ้งเลย นะฮะ และต้องเริ่มขุดใหม่โดยใส่แท็กให้เรียบร้อย นี่ครับเนี่ยแล้วเขาบอกเลยว่าเนี่ยเหรียญ ATOM เนี่ยมันจะต้องมีอย่างนี้ นะฮะใส่รหัสกระเป๋าแล้วจะต้องตามด้วยแท็กหรือ memo แล้วจึงมาตามด้วยชื่อเครื่องเห็นไหมครับต้องเป็นแบบนี้ นี่เขาบอกเลยเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมอย่าลืมเด็ดขาดเนี่ยแอดลืมใส่แท็กเนี่ยอันนี้เห็นไหมครับมีแต่กระเป๋าล้วนๆเนี่ยเสร็จกันเลย ฟรีไปอันนี้นี่คือตัวอย่าง ชัดๆนะครับว่า ต้องทำให้ถูกต้องตามกฎเกณฑ์ของ UnMineable เป๊ะๆนะครับนี่เลย อ่ะ ทีนี้เราไปดูของจริงนะครับว่า ถ้าเราขุดไปแล้วเนี่ยที่แอดขุดไป1 ชั่วโมงเนี่ย ผลได้จะเป็นยังไงกับเหรียญ ATOM นะครับ ก็มาสรุปกันตรงนี้นะครับ เหรียญ ATOM เนี่ยขั้นต่ำในการถอนต้อง 0.2 เหรียญนะครับ นี่ 1 เหรียญ ATOM เท่ากับ 231 บาท 1 ชั่วโมงขุดได้เท่านี้นะครับเนี่ย 0.000719 1 วันก็จะได้ประมาณนี้คำนวณออกมานะฮะโดยทางปฏิบัตินี่ครับประมาณนี้ ซึ่งมันก็จะไม่ตรงกับไอ้ที่เราไปคำนวณจากตรงนี้ นะฮะที่เราไปคำนวณจากตรงนี้มันจะไม่ตรงกันอยู่หน่อยหนึ่ง เนี่ยครับเนี่ย ที่เราใส่ตรงนี้ 6,300 นะครับ เนี่ยฮะ อันนี้เขาบอกว่า 1 วันจะได้ ต้องเป็น random x นะครับ1 วันจะได้ ของไม่1 วันจะได้ 0.014 ใช่ไหมครับ การคำนวณของ UnMineable วันหนึ่งจะได้ 0.014 แต่ในทางปฏิบัติ เราเอามา ขุดจริงได้ 0.017 อาจจะเป็นเพราะว่าจังหวะนี้ เน็ตมันอาจจะวิ่งคล่องสภาพแวดล้อมมันโอ้โหสมบูรณ์แบบมันก็เลยความเร็วก็ได้เยอะหน่อยมันก็เลยได้เหรียญเยอะแต่มันไม่แน่นอนนะครับมีขึ้นขึ้นลงลงทุกอย่างเนี่ยเป็นเลขประมาณการทั้งหมดทั้งของเราเองด้วยที่แอดทดลองนี่ด้วยหรือของ UnMineable ที่เขาคำนวณตรงนี้ด้วยทุกอย่างเป็นแค่ประมาณการนะครับประมาณการ ตัวเลขนี้ต้องหมายความว่า ความเร็วของเราจะต้อง 6,300 เสมอกันเป๊ะ ไม่มีขึ้นไม่มีลงเรียบเป็นแผ่นกระดาษอย่างนั้นมันถึงจะได้ตามนี้แต่ในปฏิบัติจริงมันไม่ใช่นะครับมันจะมีขึ้นมีลงเพราะฉะนั้นตัวเลขตรงนี้มันจะไม่แน่นอน1 เดือนได้ประมาณนี้เป็นค่าโดยประมาณนะครับ กว่าจะถอนได้ ต้องถอนที่ 0.2 ใช่ไหมครับกว่าจะถอนได้ใช้เวลา 11 วัน 11 วันก็จะได้ 0.2 นะฮะ11 วันครึ่งประมาณนี้หรืออาจจะมีเกินเป็น 12 13 วันก็จะได้ 0.2 ถอนได้ครับเข้ากระเป๋าอัตโนมัติพอถอนได้ 0.2 ATOM เนี่ยเราได้เป็นเงินบาทเท่าไหร่ได้ 46 บาทนะครับ แต่ถ้าคิดเป็น 1 เดือนเนี่ย1 เดือนได้ 0.5 เนี่ยได้เท่าไหร่ก็ได้ 117 บาท 1 วันได้3บาท98 สตางค์ นะประมาณนี้นะครับก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับโอเคอยู่ก็ ยังไงก็ถ้าสนใจก็ ลิงก์การคำสั่งการขุดอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับก็ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านสนุกสนานกับการเก็บรวบรวมเหรียญ ATOM นะครับ มีความสุขทุกท่านนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ